เราชนะใช้ข้ามจังหวัดได้หรือไม่ ใช้จ่ายทั่วประเทศได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบสำหรับใครนะคะที่ได้รับสิทธิ์เราชนะ สามารถใช้สิทธิ์ได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ไม่จำกัดเงื่อนไข ไม่จำกัดจังหวัดทะเบียนบ้านที่ลงทะเบียน สมมุติเราอยู่กรุงเทพมหานคร แพลนมาเที่ยวเชียงใหม่ ช่วงที่เราอยู่เชียงใหม่ เราเจอร้านที่มีโครงการเราชนะ เราสามารถใช้สิทธิ์เราชนะกับร้านที่อยู่ที่เชียงใหม่ได้เลยค่ะ ที่สำคัญคือวงเงินสิทธิ์ในโครงการเราชนะ ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสด หรือโอนเข้าบัญชีธนาคารได้ จะต้องใช้ซื้อสินค้าและบริการที่ร้านร่วมโครงการเราชนะเท่านั้น โดยไม่มีการจำกัดสิทธิ์ใช้จ่ายต่อวันเหมือนกับโครงการคนละครึ่ง สามารถใช้จ่ายสูงสุดตามจำนวนสิทธิ์ที่ได้รับ นอกจากนี้ผู้ได้รับสิทธิ์ไม่จำเป็นต้องรีบใช้เงินที่ได้รับทุกสัปดาห์ให้หมดภายในสัปดาห์นั้น สามารถสะสมไว้ใช้จ่ายได้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ